มีดหมอหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาคนเล่นหากันน่ะชอบจะเล่นในยุคแรกมากกว่าเพราะว่าดูเข้มขลังดีเป็นต้นฉบับเป็น original อะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้ากำลังทรัพย์ถึงจังหวะดีมีความรู้ก็จัดได้เลยครับผมผมก็แนะนำว่าเยี่ยม เอาเลยนะฮะมันสุดยอดอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นนะครับแค่อยากได้พุทธศิลป์ที่หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนปลุกเสกเนี่ยจริงๆแล้วงานช่างนุเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันผมว่าศาสตร์และศิลป์สวยมากด้วยนะครับซึ่งในงานช่างนุเนี่ยก็จะมาในยุคกลางถึงยุคหลังนะครับเพราะว่าในยุคแรกเนี่ยจะมีแต่รุ่นพ่อรุ่นเก่าก็ทำกันเลยนะรุ่นแรกเนี่ยตั้งแต่ปีสองสี่แปดศูนย์น่ะแล้วก็พอมายุคกลางแล้วก็ยุคหลังเนี่ยจะอยู่ราวๆวันหลังปีสองพันห้าร้อยถึงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะคือจะประมาณนี้แล้วสวยขนาดไหนเนี่ยมาพามาดูครับ
แล้วก็เล่มนี้นะครับเป็นไซส์ขนาดห้านิ้วฝีมือการตอกของช่างนุนะครับ คือจะเห็นได้ว่าปกติแล้วมีดหมอหลวงพ่อบุญมีเนี่ยมักจะมีพวกเอ็นข้าวเกรียบหรือว่าเอ็นแดงหรือว่าเชือกถักเนี่ยร้อยบริเวณตามแหม่รัดต่างๆนะครับเพราะว่าเขาใช้วิธีการนี้เพื่อป้องกันไม่ให้พวกปลอกอลูมิเนียมเนี่ยมันหลุดแล้วมันก็หายไปแต่แต่บาง รายการนะครับบางคนก็ใช้กาวติดแต่ว่ากาวติดเนี่ยเวลาแกะทำความสะอาดอ่ะมันค่อนข้างยากนะก็แล้วแต่ศาสตร์เนาะถ้าเป็นของสายละโวเนี่ยเขาก็จะทำแบบนั้นเยอะนะครับแต่ว่าเอ็นแดงเอ็นข้าวเกรียบเนี่ยจะหายากกว่าเพราะว่าในประเทศไทยสมัยก่อนเนี่ยคือแบบหาซื้อแบบนั้นยากนะครับต้องนำเข้าบ้างอะไรบ้างนะส่วนใหญ่เอ็นแดงเนี่ยขึ้นมือเจ้าใหญ่ๆหมดแล้วนะครับกับเซียหมดแล้วนะ อย่างรุ่นนี้เนี่ยลองดูลายตอกแล้วกันนะครับกันเนี่ยเป็นกลั่นที่หล่อแบบเฉพาะทางนะครับถ้าเป็นแบบยุคกลางบางช่างเขาก็จะใช้เป็นกันหลอดอลูมิเนียมที่ได้รับอิทธิพลมาจากทางของช่างพายุหะนะครับเพราะว่าต้องการประกอบให้ไวๆแล้วก็เอาไป วางให้คนได้บูชากันนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็แจกนั่นแหละหลวงพ่อบุญมีท่านไม่ค่อยทำขายใครครับเพราะว่าบางคนเอาลิเกมาเล่นเอามาช่วยงานวัดเอาฟืนมาให้เอาอะไรมาให้ก็จะแจกวัตถุมงคลฟรีครับไม่ค่อยที่จะจะจำหน่ายใคร นะแต่ในงานของช่างนุเนี่ยคือต้องยอมรับว่าพุทธศิลป์ดีเยี่ยมเลยนะครับคือสวยมาก นะลองดูตรงปลายแล้วกันอุดด้วยอุณาโลมสามชั้นนะยันอิสวาสุเนี่ยก็เป็นยันใบพัดบริเวณด้านบนครับคาถาอาวุธพระเจ้าทั้งห้านะฮะอาวุธพระพุทธเจ้าทั้งห้ามีครบองค์ประกอบอะนะฮะ สักกะสะวชิราวุธังนะฮะรวมไปถึงนะมะพะทะนะฮะนะโมพุทธายะนะครับมีครบเลย นะด้านล่างเองก็เช่นกันเนาะเป็นอิสวาสุนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งโอ้โหลองดูละความสวยเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะ ปีลึกใช้ได้แถมราคาบูชาเบากว่าในยุคแรกๆด้วยนะครับเบากว่าเยอะนะถ้าเราไป